สัจธรรมข้อต่อไปนะครับ อันนี้สำหรับคนที่ มีความฝัน มี vision มีวิสัยทัศน์อะไรบางอย่าง มี แล้วก็ทำไมรู้สึกว่า เอ๊ะมันจะใช่หรือไม่ใช่ หรือว่ามันจะเป็นความจริงไหมนะไอ้สิ่งที่ฉันต้องการ ฉันมีความฝันออกไป จักรวาลจะตอบรับไหมนะพระเจ้าจะให้หรือไม่นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นไปจะให้เราหรือไม่นะ อันนี้มีคำตอบครับ You have sole ownership of your vision. คุณเป็นเจ้าของอย่าง 100% คนเดียว เจ้าของความฝันของคุณคนเดียว 100% And the universe will give you what you want within your vision. และจักรวาลก็จะให้คุณ ในสิ่งที่ต้องการ ในสิ่งที่ความฝันของคุณ ในที่สิ่งที่เป็นความฝันของคุณ within your vision ก็คือภายในความ วิสัยทัศน์ของคุณนะ ผมแปลให้ง่ายๆก็คือจักรวาลจะให้สิ่งที่คุณต้องการ จะให้ทำให้ความฝันของคุณเป็นจริง แต่ว่า what happens with most people is that they muddy their vision with reality. แต่ สิ่งที่เกิดขึ้นคือคนส่วนใหญ่เขาไป ทำให้ความฝันของเขาแปดเปื้อน เขาใช้คำว่า muddy นะ muddy คือทำเอาโคลนตมไปใส่พูดง่ายๆทำให้ความฝันของเขาแปดเปื้อนด้วยคำว่า ความเป็นจริง เวลาคนรอบตัวชอบบอกว่า ดูความเป็นจริงมั้งนะ นั่นแหละ Their vision becomes full of not only what they want but what everybody else thinks about what they want too. และความฝันของเขาเนี่ย ของคุณน่ะของคนที่มีความฝันน่ะดันเต็มไปด้วย ไม่ใช่แค่สิ่งที่เขาต้องการ แต่ สิ่งที่ คนอื่นน่ะ คิดเกี่ยวกับสิ่งที่เขาต้องการ ไปด้วยกันพร้อมๆกัน เดี๋ยวผมจะอธิบายประโยคนี้นะจะได้ยกตัวอย่างให้จะยกตัวอย่างให้เห็นคุณจะได้เข้าใจมากขึ้นแต่อ่านให้จบก่อน Your work is to clarify and purify your vision so that the vibration that you are offering can then be answered. งานของคุณ ก็คือการ ทำความฝันเนี่ย ให้มันชัดเจนและบริสุทธิ์ เพื่อที่จะ ทำให้ คลื่นที่คุณส่งออกไปเนี่ยคลื่นในตัวคุณเนี่ยความรู้คลื่นความรู้สึก the vibration ที่คุณส่งออกไปในโลกนี้ จะได้ถูกตอบรับ จากจักรวาล นี่แหละครับถ้าคุณอยากให้ความฝันเป็นความจริงใช่ไหมเวลา จริงๆแล้วเนี่ยโลกนี้จักรวาลพระเจ้าเป็นอะไรที่ friendly มากๆเป็นมิตรมากๆคืออยากให้คุณสำเร็จพูดง่ายคืออะไรที่คุณขอมันเป็นความจริงไประดับหนึ่งแล้วล่ะในโลกของ วิญญาณในโลกของความฝันอันนี้เป็นวิทยาศาสตร์เลยนะดร.โจ ดิสเพนซาผมเพิ่งอ่านเมื่อวานเนี้ย ดร.โจ ดิสเพนซานี่เป็นนักวิทยาศาสตร์เลยชั้นเยี่ยมเลยเขาพูดเรื่องนี้เลยแต่เขาเอาเรื่องจิตวิญญาณมาอธิบาย เขาบอกเหมือนกันเลยว่าอะไรที่คุณต้องการ เป็นความฝันของคุณเนี่ยมันเกิดมาอยู่แล้วในโลกของ quantum field quantum field นักวิทยาศาสตร์ใช้คำว่า quantum field คือ อะไรสนามควอนตัม แต่ ถ้าเป็นผู้นำจิตวิญญาณอย่างอับราฮัมฮิกส์เขาจะใช้คำว่าในโลกของวิญญาณมันเกิดขึ้นมาเรียบร้อยแล้วในโลกของพลังงานมันเกิดขึ้นมาเรียบร้อยอะไรก็ตามที่คุณฝันว่ามันจะเกิดขึ้นเช่นคุณต้องการอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจระดับร้อยล้านพันล้านคุณต้องการเป็น มีบ้านหลังใหญ่คุณต้องการมี อะไรปราสาทหรืออะไรก็ตาม หรือมีคู่ มี คนรักหรืออะไรก็ตามทุกอย่างที่คุณจินตนาการได้มันเกิดขึ้นเรียบร้อยแล้ว แต่ กลายเป็นว่าคุณเนี่ยบางทีไม่ชัวร์ your vision your dream ความฝันของคุณเนี่ยดันถูกไปแปดเปื้อนด้วยความคิดของคนอื่นเข้าใจป่ะ ยกตัวอย่าง ตอนผมเนี่ย คือคุณรู้ไหมว่าทำไมตอนที่ผมโตขึ้นมาไม่มีใครมีความฝันอยากจะเป็นมีแฟนเป็นฝรั่งเลย หรือไม่มีใครมีความฝันว่าอยากจะมีแฟนเป็นสวยระดับนางงามระดับดาราฮอลลีวูดทำไมเพื่อนๆผมมันไม่ฝันกันแบบนั้น แล้วทำไมตอนแรกผมก็ไม่ฝันแต่แบบนั้นเหมือนกันแต่ผมรู้ว่าทำไมเขาไม่ฝันแบบนั้นเพราะเขากลัวว่ามันไม่ได้หรอกเขากลัวว่าคนอื่นมึงดูตัวเองบ้างดิ หน้าอย่างมึงเนี่ยนะ จะไปได้ดาราแบบเดินออกมาจาก magazine ผมจะใช้คำแบบนี้แต่ก่อนผมเล่าให้เพื่อนฟัง แต่ผม purify ผมจะอยู่คนเดียวแล้วผมจะเอาถามตัวเองเลยว่าตกลงกูอยากได้อะไร 100% โดยไม่มีคำพวกมึงอยู่มายุ่งไม่ต้องมาเอาเพื่อนรอบข้างมาพ่นใส่ไม่ต้องเอาคุณพ่อคุณแม่มายุ่งไม่ต้องเอาใครมายุ่งทั้งสิ้นไม่ต้องเอาครับไม่ต้องเอา องค์กรศาสนาเก่าๆอะไรกฎเก่าๆวัฒนธรรมเก่าๆไม่ต้องมาบอกทั้งสิ้นกูขออย่างเดียวขอให้มันเป็นความฝันของฉันแบบ purify แบบบริสุทธิ์ 100% ขอแค่นั้น คุณถามตัวเองได้หรือไม่ ว่าคุณจะต้องไม่ให้คนอื่นมาแปดเปื้อนความฝันของคุณและเมื่อนั้นเนี่ยพลังคุณจะเยอะมากแล้วมันจะไม่มีใครจักรวาลไม่มีทางเลือก ไม่มีทางเลือกอื่นๆเลยนอกจากจะตอบรับคุณเท่านั้น ถ้าความฝันของคุณมันเพียวมันบริสุทธิ์จริงๆนั่นคือไม่มีความเห็นคนอื่นมาเกี่ยวข้องฉันอยากได้สิ่งนี้แล้วมันมาจากหัวใจฉัน 100% มันเพียวนี่คือความหมายของคำว่าความบริสุทธิ์แห่งความฝันของคุณคุณจะต้องทำให้มันชัดเจน และมันต้องไม่มีเสียงคนอื่นเข้ามาเกี่ยวที่จะมาบอกว่ามันก็ดูความจริงบ้างสิ อะไรที่คุณฝันได้มันเป็นความจริงได้ทั้งนั้นมันเกิดขึ้นแล้วมีสิ่งหนึ่งที่คุณต้องจูนเท่านั้นเองคือคุณกับจักรวาลกับที่มาของคุณกับพระเจ้าถ้าใครอยากใช้คำว่าพระเจ้าก็ใช้คำนี้เพียงแต่ว่าผมอยากจำไว้เลยใน audio นี้ผมจะหลีกเลี่ยงคำถ้าเวลาผมใช้คำว่าพระเจ้าคุณอย่าไปคิดถึงคนที่ชายแก่ๆข้างบนแล้วพยายามตัดสินมนุษย์ลงโทษมนุษย์แล้วก็มานั่ง คิดบัญชีว่าใครทำดีไม่ดีอันนั้นไม่ใช่ เป็นพระเจ้าในอันนั้นเป็นพระเจ้าใน ความคิดของมนุษย์เองแต่จริงๆพระเจ้าคือความรักนี่แค่นี้เองนะครับพระเจ้าไม่ใช่พระเจ้าที่ตัดสินลงโทษมนุษย์แต่เป็นพระเจ้ามีแค่ความรักเท่านั้นไม่มีเกี่ยวไม่มีความทางลบเลยนะครับฉะนั้น หน้าที่ของคุณมีแค่นี้ จูนตัวเอง บอกเขาบอกแค่ จักรวาลที่มาของคุณ บอกว่าต้องการอะไร นี่คือคุณมาเกิดเพื่อจะ สร้างสิ่งนี้คุณมาเกิดเพื่อที่จะ ทำสร้างโลกของตัวเองอย่าง powerful อย่างทรงพลังอย่างมีอำนาจคุณมีอำนาจ 100% ในการสร้างโลกของตัวเอง ฉะนั้นอย่าไปฟังเสียงนกเสียงกาแล้วก็ เพราะว่าคนส่วนใหญ่คุณจำไว้เลยนะ คน 99.99% ของโลกนี้ ไม่เคยฟังเสียงหัวใจหนึ่งตัวเอง 100% เขาฟังเสียงคนอื่นก่อนเพราะฉะนั้นนี่คุณจะไม่ค่อยเห็นคนที่แบบว่าบรรลุทางโลกและทางธรรมพร้อมกัน หรือว่าประมาณว่าเป็นคนที่มีความสุขเป็นคนที่แบบว่าทั้งประสบความสุขความสำเร็จ น้อยคนที่เป็นแบบนั้นเพราะส่วนใหญ่เขาไม่ได้จูนกับความฝันของเขา 100% เพียวๆแต่คุณจะเป็นคนทรงพลังมากๆเป็นคนที่แบบ ทรงอิทธิพลมากๆถ้าคุณจูนกับความฝันของคุณตัวเอง 100% แล้วคุณแค่คุยกับพระเจ้าของคุณที่พระเจ้าในตัวคุณเท่านั้นที่มาในตัวคุณจักรวาลในตัวคุณคุณคุยกับเขาแค่นั้นแล้วเอาเสียงมนุษย์ธรรมดาธรรมดาออกไปให้หมด แค่นี้ คุณได้รับพลังจากพระเจ้าเต็มๆคุณไม่ต้องไปนั่งเอาพลังจากมนุษย์รอบข้างมาเข้าใจไหมนี่เป็นเหตุผลที่ผมเนี่ยมีพลังได้ตลอดเวลาเพราะพลังของผมมาจากที่มาของผมเท่านั้นผมไม่รับพลังจากคนที่ จิตวิญญาณยังไม่สูงหรือว่า มีความคิดอะไรเล็กๆผมอยากจะแชร์ก่อนจะจบคลิปนี้เนี่ยอยากจะ แชร์เรื่องหนึ่งที่ผมเพิ่ง ได้รับตื่นรู้มานะครับก็คือเมื่อกี้เนี้ยเพิ่งได้คุยกับ ลูกศิษย์อีกคนหนึ่งซึ่งเขาเนี่ยตอนนี้แบบเติบใหญ่เติบโตทั้งจากไม่มีอะไรตอนนี้ร่ำรวยเป็นหลักหลายร้อยล้านแล้วนะครับเจอผมแค่ไม่กี่ เดือน ไม่ใช่ไม่กี่ปี เสร็จแล้ว เขาเธอก็เป็นคนที่สอนในเรื่องกฎแรงดึงดูดด้วยแล้วก็เป็นคนที่แบบว่าพัฒนาตัวเองแล้วก็เป็นคนที่แบบ vibration ดีตลอดคือความรู้สึกดีดูมีความสุขลาล้าตลอดเวลาแล้วทั้งมีความสุขทั้งรวยทั้งน่ารัก สวยเพียบพร้อมไปหมด เสร็จแล้วเนี่ย ผมกำลังจะเราก็คุยกันอย่างสนุกสนาน happy หัวเราะก๊ากอะไรกันเจอหน้ากันก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้หมดตลอดเวลานะครับก็จะคุยกันแต่เรื่องดีๆ แล้วก็ มีนิดนึงที่เรากำลังจะเรื่องมันกำลังจะ ถูก lead ไปในหัวข้อข้อหนึ่งซึ่งเกี่ยวกับคนคนหนึ่งซึ่งอะไรอ่ะ พูดอะไรออกมาซึ่งทำให้ ที่มันไม่จริงพูดง่ายๆพูดมันไม่จริงเสร็จแล้วผมกำลังจะเล่าเรื่องนั้นไปเสร็จแล้วก็ ปิดปากตัวเองแล้วก็บอกว่าไม่เล่าดีกว่า เพราะว่า จะไปเล่าทำไมในเมื่อน้ำลายของพี่มันโคตรมีค่าเลย พี่พูดอะไรแม่งเป็นความจริงหมดพี่อวยพรใครมันรวยหมดพี่อวยพรใครมันเป็นความจริงหมด แล้วฉันจะแปลว่าอะไร กูไปเปลืองน้ำลายกับไอ้คนแบบนี้ทำไม ที่อันนี้เป็นคนไม่ได้เป็นลูกศิษย์อะไรคนรอบตัวนะเป็นคนที่แบบว่าเป็นแบบ เป็นคนขี้ขลาดคนหนึ่งเอางี้ดีกว่าเป็นคนขี้ขลาดคนหนึ่งซึ่ง พยายามที่จะโกหกอะไรอย่างเงี้ยกันแต่ว่า เราจะไปเปลืองน้ำลายกับเขาทำไมในเมื่อน้ำลายของผมมันเหมือนเป็นเพชรเลย ฉันอวยพรเจ้าลุงอันนี้พูดเลยก็มีรู้สึกคนนี้ชื่อลุงนะครับ ผมอวยพรเขาตั้งแต่ตอนที่เขายังไม่มีอะไรเลยตอนนี้เขามีหลายร้อยล้านที่ผมพูดกับเขาบอกว่าเนี่ยเธอมีร้อยล้านอยู่ในตัวเธอมีร้อยล้านอยู่ในตัวสะกดจิตเขาจนมี จนตอนนี้มีหลายร้อยล้านจะเป็นพันล้านอยู่แล้วมีลูกศิษย์ลูกหาเต็มประเทศไปหมดมีคนที่รักเขามีคนที่ได้ประโยชน์จากเขาจากวิชาที่เขาสอน ที่ได้เรียนมาจากผมแล้วเขาไปสอนต่อเนี่ยโอ้โหมีคนได้รับประโยชน์จากเขาไม่รู้เป็นกี่หมื่นกี่แสนคน เราสร้างโลกกันด้วยคำพูดกันแบบนี้คำสอนแบบนี้ตัวอย่างแบบนี้ แล้วเราจะไปเสียเวลาแม้แต่วินาทีเดียวทำไมเสียน้ำลายผมจะไปเสียน้ำลายแม้แต่วินาทีหรือไปเสียวิธีการคิดเสียความคิดแม้แต่วินาทีให้เขาทำไมในเมื่อในวินาทีนั้นผมเอาไปสร้างประโยชน์อีกได้ตั้งเยอะกับคนอื่นที่แบบสามารถโตขึ้นได้ น้ำลายพูดง่ายๆคือสรุปน้ำลายฉันเป็นทองคำ กู speak the future ฉันพูดอะไรไม่อนาคตเกิดขึ้นหมด ที่ผมเล่ามาเนี่ย ไม่ได้บอกว่า ฉันเจ๋งบัณฑิตเจ๋งอะไรนะ แต่จริงๆผมกำลังจะบอกว่าคุณเองก็มี power แบบนั้นเป๊ะเลย แล้วคุณนะ ทุกคำพูดจำไว้เลยนะ ทุกคำพูดของคุณ มันจะกลายเป็นอนาคต มนุษย์ทุกคนต้องรับผิดชอบคำพูดของเขาหมดเลยเพราะทุกคำพูดที่ออกจากปากของคุณมันจะกลายเป็นอนาคต ผมเคยสอน power 7 อย่างของคุณพลังอำนาจ7อย่างที่เขาคุณที่คล้ายพระเจ้า7อย่างของคุณมันอยู่ในคอร์สชื่อว่าปลุกพลังเทพเจ้า อันหนึ่งที่ผมสอนแล้วคนโดนใจมากเลยคือคุณ speak the future คุณพูด อนาคต ไม่ว่าอะไรคุณพูดอะไรมันจะเกิดอนาคตเพราะฉะนั้นเนี่ย จำไว้เลยตอนนี้พูดเหมือนอนาคตมันเกิดขึ้นแล้ว คุณมี power นั้น คุณมีอำนาจนั้น แล้วผมก็ ทุกวันเนี่ยผมจะเช็คตัวเองตลอดนะเมื่อไหร่ที่ถ้ามีอะไรออกจากปากแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย ฉันกำลังอยู่ในคลื่นสูงๆอยู่ทำไมฉันคลื่นลงมาวะเริ่มรู้สึกไม่ค่อยดี ผมเปลี่ยนทันที ผมเปลี่ยนผมหยุดปากกัดลิ้นตัวเองเปลี่ยนเรื่อง หรือว่า คำคิดเหมือนกัน ถ้าอันไหนความคิดเข้ามาหรือคนเริ่มพูดอะไรเข้ามานำเสนอข้อมูลอะไรมาที่มันทำให้ผมเริ่มตก อารมณ์ตกลงไปจากขั้น10เต็ม10เต็ม10เป็น flow เต็ม10เต็ม10เริ่มลงมา9เริ่มลงมา8เฮ้ยฉันรู้สึกตัวทันทีเลย แล้วผมก็จะเปลี่ยนเรื่อง ผมก็จะไม่ตอบคำถามนั้นผมใครมาใครเอามาเล่าอะไร ผมจะเปลี่ยนเรื่องไม่ยุ่งไม่ตอบคำถามเปลี่ยนเรื่องทันที เพื่อให้ตัวเองคงอยู่ที่10เต็ม10เพราะผมรู้ว่าพอผมอยู่10เต็ม10ผมกำลังจูนตัวเอง กับจักรวาลกับพระเจ้า และ ผมกำลัง รับใช้โลกนี้ได้ดีที่สุดตอนนั้น ไม่ใช่ตอนที่ผมเนี่ยไป participate หรือว่าไปร่วมเมาส์ร่วม ถกเถียงวิจารณ์ในเรื่องที่มัน เป็นเรื่องของเหมือนคล้ายๆผมใช้คำว่าเรื่องของชาวโลก เรื่องของแบบเด็กๆเด็กๆพวกที่มันยังไม่ค่อยตื่นรู้อะ เรามาคุยกันเรื่องสัจธรรมเนี่ยเรามาคุยกันเรื่องหลักคิดที่มันเปลี่ยนโลกได้ ที่มันหรืออวยพรใครบางคนพูดในเรื่องดีของเขาเห็นสิ่งดีในตัวเขาแล้วเขาแบบพอเขาได้ยินสิ่งดีนี้ แล้วเขาไปเปลี่ยนชีวิตเขาแล้วโตขึ้น เราพูดแต่เรื่องแบบนั้นไม่ดีหรอคุณใช้ power ในพระเจ้าของคุณในแบบที่คุ้มค่าทุกวินาที เพราะฉะนั้นนะจำไว้อย่าไปเสียเวลาเสียลมปากน้ำลายของคุณคือทองคำอย่าไปเสียน้ำลายให้กับเรื่องไม่ดี อย่าไปเสียน้ำลายพูดถึงคนที่ไม่ชอบ ไม่ชอบอะไร ไม่ชอบอะไรเปลี่ยนเรื่องพูด เปลี่ยนเป็นเรื่องพูดที่มันดี หาพูดถึงเรื่องคนดีๆ อย่าเปลืองน้ำลายแม้แต่นิดเดียว สุดท้ายนะครับทุกคน stay happy จงมีความสุข ตลอดไป สวัสดีครับ